จังหวัดนราธิวาสเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการเครือข่ายชุมชนร่วมใจ ป้องกันภัยผลิตภัณฑ์สุขภาพ หรือบวรรกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.โดยมีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งทั้งผู้นำศาสนาเภสัชกร สสจ เภสัชกรครอบครัว และวิชาชีพอื่นๆ เช่น พยาบาล นักโภชนาการ ผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่จากสสอ รพสต อสม ในพื้นที่ โดยเฉพาะนักเรียนอย.น้อย ทั้งนี้กิจกรรมในโครงการจะให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน มีการเยี่ยมบ้านแบบบูรณาการ เพื่อช่วยดูแลคนทุกกลุ่มวัย จัดเป็นกิจกรรมเยี่ยมบ้านสานรักยี่งอ นำโดยบุคลากรด้านสาธารณสุข ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ โรคเรื้อรัง ตรวจสุขภาพ ให้ความรู้ด้านสุขอนามัย และสร้างขวัญกำลังใจให้พร้อม ที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข รับฟังการบรรยายให้ความรู้ของโต๊ะอิหม่าม เกี่ยวกับการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพให้ปลอดภัยแก่ประชาชน พร้อมทั้งสาธิต ตรวจหาสารสเตียรอยด์ในยาสมุนไพรที่พบการจำหน่ายในชุมชน โดยนักเรียนอย.น้อย ซึ่งการดำเนินงานของโครงการนี้มุ่งหวังให้เกิดกิจกรรมที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการแก้ปัญหาด้านสุขภาพของคนในชุมชน บ่มเพาะต้นกล้าอย.น้อยให้มีความรู้ ทักษะชีวิตในการดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และคนในชุมชนต่อไปในอนาคต